สวัสดีจ้า วันนี้เรามากับช็อกโกแลตสอดไส้บลูเบอร์รี่ นี่สั่งมาจากในเพจแหละ อยากลองชิมที่จริงมันมีหลายรสนะ สามรสหรืออะไรประมาณนี้แหละ ไม่จำไม่ได้ เปิดมาเลยจ้าอับเราสามารถเก็บไว้ใช้ได้ด้วยแหละ คือดีอ่ะ นี่ปีเป็นห่อๆแบบนี้ ให้ดู ใส่นี้ไว้จะได้เห็นชัด นี่อย่างนี้ดีกว่านะ โอเค มา ชิมกันเลย ว้าว เป็นช็อกโกแลตเป็นก้อนๆแบบนี้ แล้วเราก็กัดให้ดูเลย อืม เป็นบลูเบอร์รี่แบบนี้ ดูออกไหม เดี๋ยวเราเอามีดหั่นฮะ อืม ช็อกโกแลตก็ขมๆนะ ก็ดีนะอ๋อนี่ไง เนี่ย บลูเบอร์รี่ก็ออก เป็นเยลลี่ อืม อันนี้คือ <laughs> ช็อกโกแลตละลาย ไม่ได้แช่ฟรีซ อืม อืม เยลลี่บลูเบอร์รี่อร่อย ดีอ่ะ อีกสักอัน กินไม่กลัวอ้วนกันไปเลยจ้า นี่นี่นี่ ดูเขาแบ่ง แบ่ง texture มาเลยเห็นปะ อืม เลิศเลิศเลิศ ให้เห็นเลยว่ามีเยลลี่ แจ๋วแจ๋ว อร่อย ต้องไปตำแหละ อืม อืม แบ่งให้